สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เราก็มีคลิปมาให้นะ เลขติดบน 3 ตัวมาตัวนะ เข้ายาวๆเข้ายาวๆเข้ายาวมา3 4 5 งวดนะ จับคู่กันแบบไหนนะ จับคู่ให้พร้อม ตามชมครับผม ง่าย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 เลขไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารนะ บวกกันง่ายง่าย พัดลมก็ทำงานหมุนติ้วติ้วแล้วครับ หมุนทั้งวันทั้งคืนแหละนะ หมุนไม่มีหยุด กระทบลมแล้วก็ หมุนอยู่อย่างนั้นแหละ เหมือนจิตของเราแหละมีอะไรกระทบมันก็หมุนของมันนะ ไม่ยอมหยุดฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม <coughs> คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะ ชมตัวนี้แล้วก็มาชม เลขสูตรบนที่ออกไปให้นะ อันนี้เป็นสูตรหนึ่งจับสูตรบนนะชน184นะ จากสูตรนี้เลขชนนะหน่วยบน184มาตัวนะ ชนแล้วต้องมานะ184จะมากับตัวไหนนะ รอผลกันนะครับผม อันนี้ให้เลขชนนะยังไม่ประกบ นี่ชน2สูตรนะ สูตร1เดินรหัสสูตร2หน่วยบวก6แต่ชนแค่3ตัวนะ6 7 306ก็ออก06นะ259 06แล้ว259ก็ติดเลข2นะออก62 62แล้วก็ชน851นะติดเลข5นะ665ได้184จะติดตัวไหนนะ เรามาตามสูตรนี้อีกที่หนึ่งนะครับผม สูตรนี้เลขติดนะ งวด41นะ041เลขติด147ผลออก67นะ ติด7 ติด7ติด7นี่นะวงกลมให้ดูหน่อยนะ867นะได้703นะผลออก06นะติด0 606ออก62นะ ติดทั้ง6ทั้ง2แต่เราเอาตัวเดียวเอา2 662จะออกตัวไหนนะแข่งกันมานะ5กับ8จะต้องมาตัวหนึ่งงวดนี้นะฮะ5กับ8จะต้องมาตัวนะ ออก65ครับผมติด5นี่ตรงนี้นะ ต่อไป665 581นะ ตัวที่จะมาคือ8กับ1นะจะต้องมาตัว งวดต่อไปนะ8กับ1จะต้องมาตัว มาตัวไหนมาเข้าสูตรกันดูนะ เดี๋ยวทวนให้หนึ่งงวดนะฮะ แสงพอหรือเปล่ารู้สึกมืดๆนะ เดี๋ยวขยายให้ก็ได้ เอาซะเบิ่มเลย662เราก็ตั้งหลักหน่วยนี่แหละนะฮะ2 3 4 5 6 7 8 9 0ต่อนะ2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 5ตัวนะ5 6 7 8 9 5 6 7 8 9 8 9 0 1 2ตัวที่เราจะตั้งนะฮะ เราใช้ตัวนี้ตั้งนะครับผม ตัวที่ติด จะมานะตัวติดก็คือ258นะ258ตัวแรกนะ เราเขียนลงไปเลยผมเขียนใส่ตรงไหนดี ตรงนี้นะ258ใส่กับ369นี่ เขียนลงมาเลยนะ ขีดเส้นไว้นะต่อไปตั้ง258อีก เอามาใส่กับ470นะ <coughs> ต่อไปก็ตั้ง258อีกเพราะว่ามันจะมาอยู่แล้วนะ เอามาใส่กับ581นะ ต่อไป258อีก เอามาใส่กับ692ได้เลขอยู่4กลุ่มนะ ที่มันจะมานะ258จะต้องมาเป็นหลักนะเลขติด เขียนใหญ่ๆไว้เลย258 258ใส่369 258ใส่470 258ใส่581 258ใส่692ใส่ลงมาตามลำดับนะ4แถวนะใส่กับ258มันเป็นหลักไว้แล้วนะ258เป็นตัวหลักนะตัววิ่งหลัก ตัวหลัก จับใส่กันลองดูนะ258 2นี่ไม่ค่อยมานะมีตัวที่จะเล็งนี่มี5กับ8 5กับ8ถ้าสมมติว่า58แล้วก็นี่35 45 55 65จับ35 45เลี้ยงเลยนะ55นี่55ตรงนี้นะ แล้วก็ ตรงนี้65นะ ถ้าจับ8นะถ้า8จะมาอีกตัวก็68 78 88 98ได้เลข8ชุดไม่มากไม่น้อยนะ ผลออกที่65นะฮะตัวนี้นะออก ตัวนี้นะออกตัวนี้นะ ผลออก65 8ตัวติดนะ ใครเขี่ยตัวใดตัวหนึ่งออกได้นะสมมติว่าเขี่ย8ออกได้ก็เลยแค่4ตัวนะ ใครไม่ชอบ5ก็ติด8ก็เลยแค่4ตัวนะ เรามาตามงวดนี้นะฮะ จะมาตัวไหน9 นาทีแล้วยาวนะ5 6 7 8 9 0 1 2 3 5 6 7 8 8 9 0 1 1 2 3 4ต่ออีก5 6 7 8 9 8 9 0 1 2 1 2 3 4 5ตัวเลขติดของมันนะ เขียนตัวเบลเริ่มไว้ให้นะ581นะเลขติด ติดที่581นี่581เขียนเลขติดใหญ่ๆไว้หน่อยนะติด5ติด8แล้วก็ติด1ตัวหลัก581เขียนไว้นะ581 581 581 581สี่ตัวนะ ตัว ที่จะติดตามมานะ เขียนให้คนละสีแล้วกัน692นะ703 814 925ตัวที่จะมานะ8กับ1นะจับไว้เลย8กับ1ถ้า8มานะ จับ คนละสีให้หน่อยนะ ถึงจะไม่งง68นะ78 88แล้วก็98ถ้า1มานะ จับ91นี่91นะ01 11แล้วก็21ใน4ตัวนะ ถ้าจับ8ฝั่งนี้นะ2นี่มาใส่8นะ อีกชุดหนึ่งนะ28 38 48 58 ได้ แถวนี้กันนะ จะวงกลมให้นะครับผม มาตัวไหนบ้าง 78ครับผม 98 91 21 28 38นะตัวกัน ตัวเด่นนะ78 98 91 21แล้วก็28 38 6ชุดนะ6ชุดนี่ตัวที่ชอบนะ78 98 91 21นะ ปิดตัวเด่นนะครับผม หมดเวลาพอดีเรารอผลกันตรงนี้นะ จะมาตามนัดหรือไม่นะ16 ตุลาคม 2567รอฟังผลครับผม หมดเวลาครับผมหมดตั้งนานแล้วไป13 นาทีนะอำลาพาจากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว